สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองนะคะ เรามีที่ดินสวนผลไม้จังหวัดระยองมาฝากท่านผู้ชมนะคะ แปลงนี้เนื้อที่ 12 ไร่ค่ะ อยู่ที่ตำบลสองสลึงนะคะอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ตอนนี้เราก็กำลังยืนอยู่ที่ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ เราไปชมสวนกันเลยนะคะ ทางนี้ก็อยู่ในแปลงที่ดินแล้วนะคะ เป็นทางที่เราเดินทางเข้ามาในบ้านนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นทุเรียนนานาพันธุ์นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 13 ต้น ให้ผลผลิตแล้วค่ะ ต้นสวยสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ใกล้เคียงกันมีเพื่อนบ้านนะคะ มีไฟโซลาร์เซลล์ตรงถนนเส้นทางที่เราเดินเข้ามาด้วยนะคะ ภายในบ้านร่มรื่นมากค่ะ ต้นไม้ทุกชนิดภายในนี้มีชีวิตชีวามากๆเลย แล้วก็บ้านก็น่าอยู่มากๆนะคะ โดยเฉพาะสระน้ำด้านหน้าแปลงที่ดิน เป็นสระของที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ประมาณ 2 ไร่นะคะ เนื้อที่สระน้ำ มีศาลาริมน้ำด้วยนะคะ 2 หลัง ผลไม้ในแปลงที่ดินเป็นสวนผลไม้ที่สดชื่นมากๆค่ะ เขียวชอุ่มนะคะ แข็งแรง อันนี้คือศาลานะคะ ที่อยู่ริมน้ำมี2หลังค่ะตัวบ้านน่าอยู่นะคะ ภายในบ้านพื้นที่ใช้สอย 354 ตารางเมตรค่ะ ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดด้วยทั้งหมด 8 ตัวนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินชมภายในสวนกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูภายในบ้านกันค่ะมีเพื่อนบ้านค่ะร่มรื่นน่าอยู่มากๆนะคะ ไม่เปลี่ยวค่ะ เข้ามาจากถนนสุขุมวิทแค่ประมาณไม่ถึง 500 เมตร ภายในสวนร่มรื่นน่าอยู่เป็นสวนผลไม้ที่ให้ผลผลิตแล้วนะคะ มีสวนทุเรียนที่อยู่ด้านหลังบ้านนะคะ มีอยู่ประมาณ 50 ต้น มีต้นลำไยด้วยนะคะ แล้วก็มีเงาะอยู่ประมาณ 10 ต้น มีฝรั่ง มีมะม่วง มีมะพร้าว แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นทุเรียนต้นอายุประมาณ 5 ปีค่ะ มีอยู่ 50 ต้น ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นหมอนทองล้วนเลยค่ะ 50 ต้น ต้นเสมอกันทั้งแปลงเลยนะคะ ภายเฉพาะตัวบ้านก็ล้อมรั้วไว้ เราจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าปลอดภัย เดี๋ยวเราไปดู ในบ้านกันนะคะ ภายในบ้านนะคะ พื้นที่ใช้สอย 354 ตารางเมตรค่ะ ในตัวบ้านมีห้องนอน 2 ห้องนอน มี 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเรือนรับรอง แล้วก็มีห้องเก็บของด้วยนะคะ ด้านหน้า แปลงที่ดินเป็นสระน้ำ แล้วก็ล้อมรั้วไว้แข็งแรงมากค่ะ มีกล้องวงจรปิด 8 ตัวนะคะ มี Wi-Fi อินเทอร์เน็ต ด้านหน้าแปลงที่ดินก็ ร่มรื่นค่ะ มีสระน้ำใหญ่พื้นที่ประมาณ 2 ไร่ ภายในตัวบ้านสะอาดค่ะ น่าอยู่มากๆ การดูแลรักษาก็ดีมากๆด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ บ้านริมน้ำเนื้อที่ 12 ไร่นะคะ ขายยกแปลง 16,500,000 บาท รวมบ้านหลังนี้ด้วยนะคะ ล้อมรั้วไว้เรียบร้อย คือหิ้วกระเป๋าใบเดียวมาอยู่ได้เลย เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ หรือบ้านพักยามเกษียณ คือได้เหมาะทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ เหมาะสำหรับทุกๆครอบครัวนะคะ อยู่ใกล้ตัวเมือง ระยองนะคะ อยู่ใกล้อำเภอแกลง ใกล้ทะเลด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือขอเข้าชมพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อที่ Anchana ที่ดินระยองค่ะ เบอร์โทร 099-110-5495 เราจะพาท่านผู้ชมดูภาพรวมอีกรอบนะคะ อันนี้คือ อยู่ภายในแปลงที่ดินทั้งหมดเลยนะคะ ต้นทุเรียนอันนี้ให้ผลผลิตแล้วเป็นทุเรียนนานาพันธุ์นะคะ มีทุกพันธุ์ค่ะ แล้วก็อันนี้คือตัวบ้านสระน้ำด้านหน้าก็อยู่ใน เนื้อที่ของโฉนดด้วยนะคะ พื้นที่ประมาณ 2 ไร่ มีผลไม้ให้เราได้ทานหลายชนิดเลยนะคะ มีทั้ง มะพร้าว มีเงาะ มีทุเรียน มีมะม่วง มีฝรั่งนะคะ มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ อยู่ใกล้ถนนสุขุมวิทไม่ถึง 500 เมตร ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินติดกับสระน้ำเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้คือภาพรวม มีวิวเขาด้านหลังแปลงที่ดินด้วยนะคะ หน้าติดน้ำหลังติดเขาค่ะ แล้วก็เป็นถนน คอนกรีตมาถึง แปลงที่ดินพอดีเลยนะคะ เป็นบ้านล้อมรั้วแล้ว ด้านหลังเป็นวิวเขา ด้านหน้าเป็นน้ำ แล้วก็มีสวนผลไม้นานาชนิดให้เราได้ทานทุกชนิดเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถาม Anchana ที่ดินระยอง ฝากติดตามด้วยนะคะ เราจะมีแปลงที่ดินสวยๆ มาฝากท่านผู้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ทั้งสวนทุเรียน สวนผลไม้ ที่ดินเปล่า สวนยาง แล้วก็ที่ดินชายทะเลด้วยนะคะ หรือบ้านพักพูลวิลล่า ติดต่อสอบถาม Anchana ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ